โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เรามาวันหยุดยาวครับ ช่วงนี้เป็นวันหยุดยาวครับเรามาตกปลาครับที่สารกลางครับเชียงใหม่ครับ มาเพื่อนสองคนครับดูที่ครับกำลังเตรียมอาหารปลาอยู่ครับ เป็นไงบ้างสายวันนี้เป้าหมายครับเอากี่แต้มดีครับ
โดนแน่วันนี้ โดนแน่ดูก่อนดูลูกมันกันนี่ สามขอเน้นๆนะ
ผมวันนี้เราเอาเบ็ดมากี่หลังนะสี่เนาะ
ทีหลังจัดไป
นี่เราเอาเบ็ดมาสี่หลังครับ ลองติดตามดูว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพาชมบรรยากาศครับอากาศไง พูดถึงวันนี้คนเยอะมากครับ คนเข้ามาเยอะมากครับ บรรยากาศรอบ โอ้ปลาครับปลาขึ้นครับผมกำลังขึ้นครับ นี่ครับ นี่ครับช่วงโควิดเราอยากเครียดครับผมใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายครับ หากินพอเพียงอ่ะลองดูครับเดี๋ยวเพื่อนผมจะจัดการแล้วครับ หาแล้วครับ นี่เราเอาเบ็ดมาสี่หลังครับผม อ่ะมีอะไรพูดคุยกับท่านผู้ชมบ้างครับ
เดี๋ยวดูดอกนี้นะครับเป็นไงไอ้ยะ
โอเคครับลองติดตามดูครับ
โอ้ตรงนู้นเลยนะ
ถ้า ดูครับ
ตรงนู้นเลยนะ
ท่านผู้ชมครับดูครับกำลังจะโยนเบ็ดครับ กำลังจะ วันเบ็ดครับผม เสือพร้อม โอ้ท่าสวยครับผู้ชมครับ ถ้ายังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับผม
One, two, go.
โอเคเป้าหมายชัดเจนครับผู้ชมครับ เดี๋ยวติดตามดูนะครับ อย่าลืมว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับในบรรยากาศดีๆครับผม เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวลองดูเรื่อยๆนะครับผมโอเคครับ